คนมันเยอะ
คืออ๋อก็เลยปีนเกลียวเลยเหรอ
ทางนี้
ขอให้เป็นผู้กำกับ100 ล้าน
โอ้สาธุครับ ต้นครับ
ยินดีด้วยครับน้อง
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
เนี่ยมีคุณพ่อมาด้วยคุณพ่อ
คุณพ่อคุณเกตคุณเกตคุณบอยอวยพรหน่อยคุณเกต
ก็ขอให้พี่แจ็คอายุมั่นขวัญยืนนะครับ
ขอบคุณมากลูก
บ้านหลังจะ
รวยๆพี่
ผมรอไปงานฉลอง
เออร้อยล้าน
รายได้นะ
ได้ครับ
ต้องถึงแล้ว
เดี๋ยว
10 ล้าน20 ล้าน 50 ล้าน
ส่ งเลขบัญชีมาก็ได้นะ ตอนไปฉันก็ที่นี่นะพี่ตอนเปิด
จริงๆมาทวงบุญคุณครับ
ยังไงคะยังไงคะเคยพูดอะไรไหมคะ
เอาครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แจ็คอาจารย์เป็นไงบ้าง
ดีใจครับดีใจครับผมว่าไม่คิดว่าพวกพี่เขาจะมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็
นัดกันตั้งแต่เดือนที่แล้ว
เอาเหรอ ผมไลน์ไปแล้ว ก็ดีใจที่พี่เอสมานะครับแล้วก็แบบว่ายังไงดูหนังจบก็ คอมเมนต์อวยๆให้หน่อยนะครับ
มีอะไรเดี๋ยวไลน์จะบอก
น่าจะโดนหนัก เดี๋ยวนั่งด้วยกันนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอสพี่ต้นครับพี่